สบายดีจ้าป้าลุงสุขุสุคน สบายดีตอนแลงๆน้องนัทก็มาเลิกมาแต่โรงเรียนเรียบร้อย ไอติม
สบายดีจ้าป้าลุง
น้องทอง
สบายดีจ้า
จูดขี้เหงื่อเด้อพี่น้องเด้อ จูดแล้วก็เฮาก็เฝ้านำเพราะว่า ยามนี้ยามลมจุดหน่อยพัดว่าไหม้เบิดเนาะไอติมเนาะ
อุ่นและเออ ยันบ่บ่ได้ใต้ไผ่ดอก
เออยันไหม้สายไฟนี่ก็พูดหนึ่งเนาะ
ยันยันคือนางลุงทะเลตอนไฟดับค่ะ
ไปหยัง
ลุงปะแม่ไปจำตู้เย็นไปจำรถจักร
<laughs> ไฟพี่น้องเอ้ย กวดใส่กวดใส่นี่ค่ะ น้องนัดกา ว้ายทองออกมาออกมาไฟมันแหงย่านได้ค่ะ น้องทองเป็นคนจูดขี้เหงื่อ น้องนัดดึงเขาเรียบร้อยกำลังเขาค่ะกำลังหนึ่งเลยพี่น้อง น้องทองคนมาจูดขี้เหงื่อน้องนัดไปหนึ่งเขาเขากำลังหนึ่ง ยังบ่ได้สุกดอกจะหน่อยเขาสุกเดี๋ยวก็สิแบ่งเขาแล้วก็สิกินข้าวกับน้องทองเด้อจ้าข้าวแลงไอติมกินข้าวแลงแล้วบ่เจ้าหัน
ยัง
กินน้ำข่อยบ่แกงหน่อไม้ก็เหลือเนาะทองเนาะ กินบ่แกงหน่อไม้น้ำข่อยแซ่บได้ แกงหน่อไม้แม่ข่อยแกงมื้อเช้านี้แกงอันแกงเมี่ยนกินน่ะแกงแบบอันไว้ค้างคืนค้างอิหยังหาดนๆน่ะแฮ่งแซ่บไอติมเอ้ย
ถ้าเป็นคนเห็ด ฮะอาลีบะ
แม่น
แซ่บแห้งบะ
แซ่บแฮงแม่ก็เฮ็ดแซ่บแฮงหั้นแหละ
อืมเผ็ดแห้งบะ
บ่เผ็ดปานใด ฝ้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้มันไหม้ ผู้อันขาวๆหยังก็เต็มเบิดพี่น้องเอ้ย มา
ตอนนี้ก็เอ้ยนัดก็ไปซอยนางทอง
แสบหนาเนาะฮ้อน จะเข้าไปใกล้เลยมัน
แดงเลยเนาะไอ้นัด
ว้าย
<laughs> เขียว
มันไหมเบิดเลย
ขาวจนเบิดอยู่โรงเรียนเฮากะขาวจนเบิด
บ่
บ่ได้มามือหนึ่งละขาวเลย
กระเจ้ากินอะไรกระเจ้าบ่ถิ่มเป็นระเบียบ ว้าย
อือ
กระเจ้ากินอะไรกระเจ้าบ่ถิ่มเป็นระเบียบ
เออบ่ทิ่มใส่กระเป๋า
แม่น
กระเป๋าโรงเรียนหมู่
ตากระเป๋าหั่นแหละ
อือ
ไหนเนาะอ่ะ
ขาวจนเบิดในดินไปเถา
เออ
จักว่าพี่สั่ง ไอ้แจ็คก็มาถิ่มในนี้เนาะไอ้นัทเนาะ
ฮะ
ไอ้แจ็คก็มาถิ่มในนี้
จะก็มาถึงนี่บ่
เออ
จะพูด
อีสัตว์
อยู่ใกล้หลายเลยฮ้อนฮ้อนหนาเฮียเอ้ยเห็นข่อยอยู่บ่นะ
เห็นแต่มันขาวเนี่ยนะคะ
หืม
ขาวแบบ
ข่าวแบบใด
แบบขาวแห้งขาวมีควันไฟ
ว้ายข่าวควันไฟอันมื้อนี้กา จูเชียยงเฮียนกับควันไฟก็จนมาล้นเบิด
อะไรเจ
อื้อ ควันแต่ควันมา
จูดคู่มืออยู่โรงเรียนค่ะ
โรงเรียนเจ้าก็จูดทุกมื้อ
กองใหญ่กว่านี้ เขาจะเห็ดคุ้มจูด
เออโรงเรียนข้อยก็
คุ้มคือกัน
บ่โรงเรียนเขาบ่บ่ได้จูดอันแบบเก็บเงินนำนักเรียนแล้วก็
ฮะ
ให้เอารถรถรถมาเก็บขี้เหงื่อหั้นนะ
เออ เห็นแบบนั้น
แม่น ไปวันนี้เราก็สิไปเบิ่งหม้อข้าวกันเลยแล้วก็ไปแบ่งข้าวไป หลังจากกินนั่นเออบ่แม่น <laughs> จูดขี้เหงื่อเรียบร้อยแล้วกินหยังเด็กๆอะนะ
งานจ้าเคยที่เนี่ย ถุงยมหวาน
มักยม
โดน
มาต้องกินมักยม มักยมมาแต่ไสน่ะ
นี่
มักยมมานี่ใกล้ๆนี่
เดี๋ยวนมต้นไม่น้อยเลย
ยมต้นแม่น้อยข้าวเราก็ยังบ่สุกแม่น้อยก็เพิ่นกำลังมาไปเวียกมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้าวเรา ไฟก็ว่าโธ่ใส่ใส่พื้นเอามันจึงบ่เปลืองเนาะพี่น้อง สุกแล้วบ่จัก ฮ้อน ยังบ่สุก คือสิสุกแหละน้องอาสิสิกก่อนบัดหนึ่ง นี่ก็สิแบ่งข้าวจ้าเอาน้ำใส่ชามให้น้องๆแบ่งข้าวแล้วเลยเอานี่ก่อน
จะแบ่งเขาแบบอันแบบอันนี้บ่สวยเลยนะสวยแบบเห็นเห็นแล้วกับอันเห็นแล้วก็เอาใส่ติ๊บแล้วรวยหกติ๊บเลย
สวยก่อนเลยเพราะใส่กระติบข้าวใหม่นะ
อันนี้บ่ไอ้นัท
ที่อุ่นอันนี้พรซื้อมา
อีหยังอันนี้
สุกแล้วยัง
ซื้อมาจากปากเซ่ฮะ
บอ
ซื้อมาจากแสน
อันนั้นนะวุ้นเส้นแล้วก็หมูสับ
เออ
สมแล้วบ่จ้าโอ๊ย ยังยังแบบแบบ
มันอยากคือคอสุกนะวะ
แม่น เอาตัวหมูมีหมูแล้วก็เขาใส่วุ้นเส้น
เออคุณเสร็จก็นุ่มๆเนาะ
นี่จะเดี๋ยวจะก็ได้กินกับน้องไอติมน้องทอง เดี๋ยวลงไปอุ่นนี่เอาอันนี้ลงเลยนี่ ให้มันให้มันเย็นเนาะมันร้อน อุ่นนี่แหละจึงอุ่นแกงมาไว้
ทองนี่คือบีน้ำบ่ได้เปิดตรงนั้นตรงซ้าย
เขาป้าเขาใหม่พี่น้องเอ้ยมันงัดไทยเบิกเขาใหม่มันร้อน
ตรงซ้ายได้ดิ
เขาอ่อนร้อน น้องนัดไปที่บอกแม่หน่อยอ๋อเหนียวค่ะอะไรเนาะ เหนียวเหนียวนี่ค่ะ เขาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆนะใส่ติ๊บขาวมาเนี่ย ติ๊บขาวก็ซื้อใหม่เด้อนี่พี่น้องเอ้ย
ใหญ่เนาะ
ติ๊บขาวใหม่ เอาก็ก็ก็เหนียวค่ะอะไรเนาะกระดกกระดกชมมาข้าวเหนียวเนาะนี่
เอาก็ซื้อข้าวเหนียว
อืมอ่ะเรียบร้อยมานี่นี่แม่น้อยเพิ่นก็มาพอดีจ้า เปิดแฟลชป่ะนี่เปิดแฟลชป่ะนี่ <laughs> ไอติมเพิ่นมาแต่เวียกอยู่สวรรค์นะพี่น้องเด้อ
จอดรถอีกจ้า
เปิดแฟลชพร้อมอีกรถเฮาก็เปื้อนเปื้อนเลยพี่น้องเอ้ยไปยังบ่ได้เอามาล้างซ้ำพูมีแต่ขี้ฝุ่นติดอยู่
โอ้ยเพื่อนพี่พุ่นเล็บไปปักเซมาน่ะเอาสบายดีพี่น้อง เอาไหมอานาเด้ไปกินทางหน้าห่วย
โอเคเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วจ้า
เห็นขอดูก่อนที่แบบผักเอามากินข้าวนำกันเด้อจ้า มีแกงหน่อไม้แล้วก็มีวุ้นเส้นกับหมูจังหยังแหละมาบ่ฮู้คือกัน
มันเสร็จมือใคร
อ้าข้าวเหนียวคักแฮงเลยอ่ะทองฮ้อนๆแล้วก็มีอัน
หนึ่งข้าวเหนียวใหม่ๆสมค่ะ
สบผักข้าวใหม่แล้วมันเหนียวบ่นวลว่าใด
มันหนึ่งโดน
ขอขอเอา
โอ้ยมันจะเหนียวเฮาอันเด้อนะมาตั้งแต่เช้า
เออ อันนี้ข้าวหมาบักก็ได้เนาะชิมแกงหน่อไม้มื้อเช้านี้ของแม่น้อยก็แซ่บบ่แซ่บกระปูมันบ่ทอง มันคักบ่
แม่เลยนะมันแค่
อืมหวานนะแม่ไม่กิน
แบบแบบเนี้ยแบบ
หืมแซ่บบ่
หอมเลย
เป็นกันแหละ
ยังไม่
หมูนะแซ่บคือกันเลยกะควรซื้อมาพอสิกินแต่ตอนเพลนั่นแหละหมูเลยก็หอมหอมกินแกงหน่อไม้กับหมูเจ้าหั่นแหละก็แม่เบิ่ง
หน่อยเดียว
แกงหน่อไม้ค่ะเห็ดแบบขามคืนมาทั้งแซ่บ
แต่วันนี้ก็เลยแบบแกงต้นผักแบบตื่นเช้านะ
อืมแซ่บอือฮึกระปูก็มันมันปลาโลดมันแซ่บคักข้าวมันเหนียวเหนียวแบบข้าวหมาโดนเนาะหืมอืมเพื่อค่ะ
คือบอกเขา
ว่า
มัวจะขึ้นมา ยัง
อย่างนี้ มีนะผม ถูกพอได้ หวานแท้เลยน้องนะ มันแบบ หืม ลืมค่ะจ้ะ ถูกที่เหนือแล้วก็ลืม กินนะเบอร์หนึ่ง
ใส่บัวหมากหนึ่ง
ค่ะ บวกก็หอมหอม
เอาบัวมาเรียน เป็นโป่ง
หมักเดียวบอกเออบอก น้องฟ้ากระปูก็กระปูแซ่บแห้งเลย มันมีแต่ตัวแม่ของมัน กูใส่แต่กระปูแล้วไป
ยังเกี่ยวเขาทำงาน
ก็กินยอดเขา หมอ
อืม
มันกินยอดเขา ผักแล้ว ไอติมมันเมื่อก่อนจ้ะ แม่เอ้ยนะเมื่อเลย ผมพักคือคอยบ่หมักนะ บ่แซ่บ ได้กินกินแล้วมันเลี่ยนจังได๋
ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งฝากช่องแอนนาภูเก็ตนะจ้า บ๊ายบาย